สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
อ๋อ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปสวัสดีคุณยายนิดนึง คุณยายค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญ
ค่ะ สวัสดีค่ะผู้เรียนหลังจากที่เราเนี่ยได้ทักทายนะคะ เจ้าของบ้านแล้วก็ผู้สูงอายุไปแล้วเนี่ย เราก็เป็นไงคะในการทักทายเนี่ยเราก็จะสังเกตว่าตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ เมื่อคืนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณยายนอนหลับดีไหมคะพี่น้อง
นอนหลับดี
นะคะ ในการสังเกตเนี่ยครูจะบอกว่าเราสังเกตทั้งผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ดูแลเขาอยู่ในภาวะที่ นะคะพร้อมสำหรับที่จะให้การดูแลไหมนะคะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทุกครั้งเวลาที่ นะคะผู้ดูแลเข้ามาที่บ้านครูอยากให้เราได้ฝึกทักษะตัวนี้นะคะ
ค่ะ
หลังจากที่เราทักทายเจ้าของบ้านแล้วก็ผู้สูงอายุคร่าวๆแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มงานทุกครั้ง เราก็จะประเมินสัญญาณชีพ ซึ่งเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึง ภาวะสุขภาพของผู้สูงอายุนะคะ เพื่อที่ จะให้การดูแลช่วยเหลือ ถ้ามีเรื่องเร่งด่วนสัญญาณชีพเปลี่ยนแปลง เราก็ให้การดูแลช่วยเหลือตรงนั้นก่อนนะคะ ในส่วนของสัญญาณชีพเนี่ยเป็นความรู้ที่เราเรียนภาคทฤษฎีมาแล้ว เดี๋ยววันนี้ครูจะมี CG รุ่นพี่นะคะ ซึ่งเรียนภาคทฤษฎีมาแล้วแล้วก็ได้ปฏิบัติแล้วมาทำให้พวกเราดูนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูผู้สูงอายุด้วยกันนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเอาไม้กั้นเตียงลงนิดนึงนะคะค่ะคุณยายคะขออนุญาตนะคะไม่เป็นไรค่ะ คุณยายหนาวไหมคะอันนี้เนี่ยพอเราประเมินแล้วเนี่ย แขนคุณยายทั้งสองข้างข้างไหนที่ยังทำงานได้ดีคะ ข้างซ้ายหรือข้างขวา
ข้างนู้นข้างขวา
ข้างขวาใช่ไหมคะเราดูแล้วเนี่ย ข้างซ้ายล่ะคะ โอเค
ไม่ค่อย
ถ้าปกติข้างขวาเนี่ยครูก็จะแนะนำว่าให้เราวัดสัญญาณชีพด้านขวาก็จะเป็นด้านที่ปกติแล้วก็ใกล้เคียงความจริงมากที่สุดแต่วันนี้เนี่ยข้างนี้คุณยายก็เดี๋ยวเป็นไงคะก่อนที่เราจะวัดความดันทุกครั้งเราจะจับชีพจรก่อนใช่ไหมคะจับชีพจร
ค่ะ ค่ะใช่
จับชีพจรตรงไหนคะ เราจะวัดด้านบนเราจับชีพจรตรง
ตรงนี้ค่ะตรงข้อพับ
ข้อพับใช่ไหมคะหรือว่า
ค่ะใช่ค่ะ
brachial artery ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราใช้3นิ้วมือ
นี่ค่ะ
รุ่นพี่ค่ะเป็นไงคะชีพจร เต้นแรงดีไหม
ปกติค่ะ
เต้นแรงดีปกติ คุณยายคะเดี๋ยวขออนุญาตวัดความดันนิดนึงนะคะค่ะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยในทีมในขณะที่ CG ดูเนี่ยเราที่อยู่ในทีมทั้งคุณหมอทั้งนักกายภาพนะคะเราก็จะอยู่ด้วยกันนะคะ
ค่ะ โทษนะคุณยายเอาแป๊บนึง ตอนนี้เรา จะทำการทดสอบนิดนึงนะคุณยายทดสอบความแข็งแกร่งของคุณยายนะคะ อันนี้นะถ้าคนป่วยที่ร่างกายแบบนี้เราต้องค่อยๆทำไม่งั้นกระดูกค่ะเกี่ยวกับกระดูก
เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตนะ
นะคะ
อันนี้เราขยับตัวหลอดเลือดขึ้นมานิดนึงเหมือนกับเราใช้เครื่องแมนนวลเลยค่ะ
ขยับนิดนึง
ค่ะ
นะคะตรงกับหลอดเลือดพอดีดีมากค่ะยอดเยี่ยมมากเลย ขณะที่CG รุ่นพี่เราทำเห็นไหมคะเอาใส่ใจ ตลอด นะคะเราสังเกตเอาใบหน้าคุณยายด้วยว่าท่านเจ็บปวดไหมท่านไม่สุขสบายหรือเปล่าใช่ไหมคะ แล้วก็เราจะเห็นว่า
ได้แล้วค่ะ
การวางระดับของการวัด เราวางเป็นไงคะระดับเดียวกับหัวใจใช่ไหมคะ คือวาง
กำลังตรวจวัด กรุณาอย่าเคลื่อนไหวหรือสนทนา
ในขณะที่เราวัดความดันเนี่ยค่ะเราสัมผัส ผู้สูงอายุใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราดูแล้วผู้สูงอายุเนี่ยอุณหภูมิร่างกายเป็นอย่างไรถ้าเรารู้สึกว่าร้อนไปหรือเย็นไปเราสามารถที่จะ ไปหาวัดประหลอดได้เลยนะคะในช่วงเวลาเดียวกัน
รักเลยฮะเริ่ม
ค่ะ
ไม่เป็นไร
คุณยายคะ
ค่าความดันช่วงหัวใจบีบตัว คือ 161 มิลลิเมตรปรอท ค่าความดันช่วงหัวใจคลายตัว คือ 99 มิลลิเมตรปรอท อัตราการเต้นของหัวใจ
เสร็จแล้วคุณยาย
คือ 59 ครั้งต่อนาที ค่าความดันช่วงหัวใจบีบตัวของคุณไม่ปกติค่าความดันช่วงหัว
ค่ะ หลังจากที่เรา คือเครื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าครูแนะนำว่าดีมากเพราะว่าเขาจะบอกว่าเป็นไงคะเมื่อกี้เนี่ยค่าความดัน ขณะหัวใจบีบตัวคือค่าความดันตัวบนนะคะแล้วก็ค่าความดันตัวล่างมีความผิดปกติเครื่องก็บอกผู้ดูแลว่ามีความผิดปกติในฐานะที่เราเป็น caregiver หรือเป็น CG เราก็ต้องรายงานคุณหมอว่าคุณหมอคะ
ขออนุญาตนะคุณยาย
วันนี้เนี่ยพอดีคุณยายความดันโลหิตสูงใช่ไหมคะเราก็จะมาดูว่า คุณยายความดันโลหิตสูงเนี่ย มีอะไรบ้าง มีอาการยังไงบ้างใช่ไหมคะ เราก็จะรายงานคุณหมอเฟิร์นก็จะเข้ามาช่วยดูนะคะ
ค่ะเมื่อกี้ ได้ค่าเราความดันเท่าไหร่นะคะ พี่จีจี
106 161ค่ะ
ค่ะตัวล่างจำได้ไหมคะ
และ99
ค่ะ
ค่ะตอนคลาย
161 99เนี่ยถ้าเป็นระดับการประเมินนะคะถือว่ามีภาวะผิดปกติหรือเปล่าคะ
ค่ะ ไม่ก็ปกตินะคะ แต่ว่า ความดันก็ไม่คงที่เท่าไหร่นะคะ
ก็คือมีระดับที่สูงกว่าปกติ
ค่ะ มีระดับที่สูงสูงนิดนึง
ค่ะค่าปกติอะค่ะโดยทั่วไปแล้วเราควรจะ วัดความดันของผู้ป่วยแล้วอยู่ในระดับที่ไม่เกิน140ตัวบนนะคะแล้วก็90ตัวล่างมิลลิเมตรประหลอดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นระดับที่เราวัดได้ในกรณีของผู้ป่วยรายนี้คือ100 ใช่ค่ะ 161แล้วก็99อะค่ะถือว่ามีระดับที่สูงกว่าปกติทีนี้ระดับที่สูงกว่าปกติอะค่ะอาจจะ
คือไม่ปกติค่ะ ค่ะ
เป็นตัวที่บ่งชี้แล้วว่าเขาจะมีภาวะความผิดปกติไหมแต่โดยหลักก่อนที่จะมีการวินิจฉัยอะไรเพิ่มนะคะโดยมากแล้วเราจะต้องรอประมาณ15นาทีแล้วทำการวัดผู้ป่วยซ้ำอีก1ครั้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้ายืนยันว่าผู้ป่วยมีค่าความดันสูงจริงอะค่ะก็จะเป็นหน้าที่ของทางบุคลากรสาธารณสุขแล้วค่ะประเมินดูว่าทางเคสนั้นๆจะต้องวางแผนในเรื่องการรักษาใดๆเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือว่าถ้ากรณีวัดซ้ำอีกรอบนึงแล้วเป็นระดับที่มันกลับมาเป็นค่าปกติอะค่ะเราอาจจะเป็นลักษณะของการให้ข้อแนะนำเพิ่มเติมกับผู้ดูแลที่อยู่ที่บ้านเช่นการปรับพฤติกรรมการกินอาหารการดูแลสุขภาพในหมวดอื่นๆที่อาจจะยังไม่จำเป็นต้องใช้ยาค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ
แล้วก็บางครั้งเนี่ยถึงคุณหมอหรือทีมเราไม่ได้มา
ค่ะ ค่ะ
CG เข้ามาประเมินเองแล้วมีค่าความดันโลหิตสูงเราก็สามารถที่จะ รายงานนะคะแล้วก็แจ้งคุณพี่นะคะ
อืม
ผู้ดูแลหลักที่บ้านอันนี้ก็เป็นบทบาทของเราในการประเมินเนาะค่ะเมื่อกี้เราก็วัดความดันโลหิตเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะต่อมาเนี่ยเราจะวัดไข้วันนี้เนี่ยเครื่องมือวัดไข้เราเป็นแบบอินฟราเรด
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่จะวัดแบบอินฟราเรดเราก็จะวัดบริเวณศีรษะเพราะว่าศีรษะเป็นบริเวณที่เป็นไงคะมีความร้อนมากแต่เมื่อกี้ พี่ CG เราบอกว่าไงคะเวลาวัดศีรษะก็ขออนุญาตแล้ว
ต้องขออนุญาตคนป่วยนะคะว่า คุณยายขออนุญาตนะคะต้องวัด ไข้นิดนึงนะคะเพราะว่าเราคนไทยนะคะเราต้องรักษาประเพณีนี้เอาไว้คือผู้ใหญ่ด้วยนะคะให้เกียรติท่านเพราะว่าท่าน
เราให้เกียรติท่านใช่ไหมคะค่ะ
ดูนะคะค่ะ
โอเคค่ะ ก็วัดไข้เสร็จแล้ว ค่าอุณหภูมิได้เท่าไหร่นะคะ
35.9 ค่ะ ค่ะ
35.9 ค่ะ
ก็ถือว่าปกตินะของคนป่วยในร่างกายอุณหภูมินะคะ
เดี๋ยวเราให้คุณหมอเฟิร์นช่วยมานะคะเราก็สรุปว่าเคสนี้เนี่ยคือวันนี้เรามาเยี่ยมข้อมูลพื้นฐานคนไข้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
จากการประเมินสัญญาณชีพ
ค่ะเบื้องต้นจากการประเมินสัญญาณชีพจริงๆแล้วการประเมินสัญญาณชีพอะค่ะมีด้วยกัน4วิธีด้วยกันนะคะแต่ว่าจากที่เราเห็นจากวิดีโออะค่ะจะมีการถ่ายทำไปทั้งหมด3วิธีก็คือวิธีแรกที่ทางเราเห็นก็คือจะมีการจับชีพจรนะคะโดยปกติอะค่ะก็จะต้องมีการรายงานผลด้วยค่ะว่า1นาทีมีการคำชีพจรได้เท่าไหร่ซึ่งค่าปกติของคนทั่วไปก็จะอยู่ในช่วง 60-100 ครั้งต่อนาทีนะคะแล้วก็อันที่2นะคะก็คือจะเป็นเรื่องของการวัดความดันโลหิตนะคะซึ่งระดับความดันโลหิตอย่างที่แจ้งไปแล้วนะคะว่าค่าปกติเป็นเท่าไหร่ซึ่งในเคสนี้มีค่าความดันโลหิตที่สูงก็อาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องรอวัดซ้ำอีก1ครั้งในช่วงอีก15นาทีต่อจากนี้นะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของการวัดอุณหภูมิค่ะซึ่งเมื่อกี้มีการรายงานผลว่าได้
อืม อืม
35.9 องศานะคะซึ่งก็อยู่ในระดับที่ไม่เป็นไข้
ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งเราจะกังวลกับคนไข้กลุ่มผู้ป่วยติดเตียงที่ จะมีภาวะไข้เกิดขึ้นได้ ซึ่งจะต้องระวังภาวะที่มันเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดต่างๆ ซึ่งในรายนี้ก็อาจจะลดความกังวลลงไปได้ค่ะ อีกอันนึงที่เรายังไม่ได้วัดแล้วก็ประเมินผลก็คือในเรื่องของการวัดอัตราการหายใจค่ะ ซึ่งโดยปกติเราจะดูการหายใจเข้าออกของคนไข้นับเป็น1ครั้ง เราจะนับอย่างเงี้ยจับเวลา1นาทีค่ะ ซึ่งค่าปกติคนทั่วไปควรจะอยู่ในช่วง 12-20 ครั้งต่อนาทีค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็สามารถทำเพิ่มเติมได้ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณคุณหมอเฟิร์นมากนะคะแล้วก็ครูขออนุญาตเพิ่มเติมให้ว่าในผู้สูงอายุเนี่ยนอกจากภาวะมีไข้แล้วเนี่ยภาวะอุณหภูมิร่างกายที่ต่ำมากเกินไปก็เป็นอันตรายส่วนหนึ่งนะคะซึ่งปกติแล้วภาวะอุณหภูมิร่างกายที่ต่ำเกินไปอาจจะเป็นการทำงานของระบบไหลเวียนที่ผิดปกติ
ค่ะ ค่ะ
ต่ำกว่า 35 องศาก็เป็นเรื่องที่เราต้องรายงานหรือเวลาที่เราสัมผัสแล้ว อุณหภูมิไม่ต่ำมากแต่ว่าผู้สูงอายุท่านตัวเย็นมากก็เป็นสิ่งปกติที่ครูจะแนะนำว่าให้สังเกตอาการไปร่วมกัน
อืมค่ะขอบคุณ
ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
อาจารย์มากเลย
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ